กูไม่เคยสนใจนะคะ ว่าใครแรงถึงกูเป็นปรือ เพราะว่าทุกเรื่องที่กูทำมันก็เรื่องของกู การุณาอย่าทำเท้าค่ะ เออ อย่าทำเท้าข้าวฉันหุ้งกินเองนะ เออ ฉันก็ดราม่ามั่งเฮฮามั่งนุกนุกร่อยร่อยบาบาการุนโจโจเจือนเจือนมันเรื่องของฉันค่ะนะ ถึงก็ฉันไม่สนใจกันสำหรับใครที่ว่าฉันนะครับเพราะว่าคนดีๆเขาก็คงไม่ว่าฉันแล้วใช่ไหมแต่คนที่ว่าฉันนั้นมันจะมีผลกระทบอะไรปะเนี่ยหนังหนังถึงเสี่ยงฉันไปเข้าหู้อะไรปะเนี่ยซึ่งการที่นี้หรือว่ามันเลือนมาเจอฉันจะโพสจะแชร์อะไรปะเนี่ยก็มีผลกระทบคือคิดไปเองงั้น อย่าคิดไปเองอย่ามาโน่ไปเองว่าเพื่อนว่าเรานะเออถ้ามึงไม่บายใจก็พัดไปฟังธรรมาเปิดรายการธรรมาหน้าที่ธรรมารับอาดุลฟังเสียมั่งไม่ต้องเล่หน้าเฟซไม่ต้องฟังเพื่อนพูดแรงบางทีเขาก็พูดไม่เข้ามึงถูกเรื่องถึงมึงก็เอามาคิดเป็นตู้เป็นต้าว่าเขาว่ามึงเออกูตามใจใครวะกูไม่สนใจกูปรงแล้วค่ะนะกูคอยตาได้ยินกับบูแล้วกูคอยยุ่มหัวนะ